ญาตถามเรื่องธุรกิจละครตอนนี้พี่นกตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อก็ อย่างที่ทุกคนทราบกันนะคะว่ามันก็ในธุรกิจบันเทิงตอนเนี้ยมันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเป็นแบบมองไปเหมือนจะเป็น sunset ขาลงแต่พี่นกเชื่อว่ามันอยู่ในช่วงเปลี่ยนแปลงเพราะว่ามันต้องปรับมันต้องเรียนรู้โจทย์ใหม่แล้วก็พฤติกรรมผู้บริโภคอะไรใดๆที่
ค่ะ
พี่ว่าเราต้องสู้กับสากลน่ะตอนเนี้ยไม่เป็นไรถ้าสำหรับตัวพี่เองนะพี่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วก็เรียนรู้และพัฒนางาน
ปรับตัว
กับตัวงานพี่ปรับตัวใช่ใช่แล้วพี่ก็ยังอยากจะบอกว่าให้กำลังใจผู้ที่อยู่ในธุรกิจนี้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นเจ้าของสถานีแล้วก็ผู้ที่ร่วมอาชีพทุกคนแล้วจริงๆแล้วอยากฝากนิดนึงว่าถ้าจริงๆระดับ
ทุกคนต้องปรับตัว
Big Boss ทั้งหลายมาจับมือกันได้ร่วมมือกันได้คุยกันได้เพื่อที่จะพัฒนางานของไทยเราเนี่ยนะ เฮ้ยมันสู้กับอินเตอร์อ่ะเพราะบางทีที่ผ่านมาเราเจอกับข้อจำกัดเยอะมากแล้วโดยที่ คนดูไม่เข้าใจว่าทำไมเราถึงพัฒนาเนื้องานไปไม่ได้มากกว่านี้แต่ตอนนี้เรามีความรู้สึกว่าถ้า big boss ทุกคนน่ะ ในทุกสถานีทุกคนที่มี power มาช่วยกัน
ค่ะ อ่า
เพื่อพัฒนา ธุรกิจทีวีของไทยเพราะมันโยงอีกหลายอาชีพการขายของไทยการส่งซอฟต์พาวเวอร์ไทยหรืออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
พี่นกว่าสิ่งนี้มันเป็นสื่อที่วิ่งได้ไวที่สุด
อ่า
แล้วก็ฝากพี่ๆสื่อมวลชนด้วยฝากน้องๆสื่อมวลชนด้วยและอีกอย่างถ้าฝากถึงภาครัฐได้พี่นกอยาก ฝากว่าจริงๆสื่อที่เรามีอยู่สิ่งดีๆในโลกเอ้ยไม่ใช่ในประเทศของเราที่เรามีอยู่อ่ะมันน่าส่งเสริมผ่านละครผ่านซีรีส์ผ่านทุกเวทีอย่างแม้กระทั่งนางงาม มันส่งเสริมแทรกเข้าไปได้เลยไม่งั้นเราจะเสียพื้นที่การค้าให้ตลาดโลกหมดเลยทั้งที่คนไทยเราอ่ะ โคตรจะมีดีเราต้องใช้คำนี้
แสดงว่าพี่นกก่อนหน้านี้ที่เคยบอกว่าเวลามีคอมเมนต์มาตำหนิเราต่างๆนานาว่าละครไทยไม่ได้พัฒนาไปบททั้งบททั้งอะไรเลยมันโดนข้อจำกัดใช่ไหมครับ
มันมีข้อจำกัดค่ะเพราะบางทีอ่ะเราแตะอะไรได้บ้างมากน้อยแค่ไหนเราแตะอันนั้นไม่ได้เราแตะอันนี้ไม่ได้ซึ่งพี่ว่าสำหรับสมัยนี้มันต้องนำเสนออะไรที่เรียวขึ้นแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ลดข้อจำกัดลงพี่ว่าคนดูมีวิจารณญาณ เท่าทัน อย่างเช่นการเบลออะไรบางอย่างที่มันไม่ควรจะเบลอแล้วเด็กก็ถามว่าเบลออะไรอ่ะเด็กยิ่งอยากรู้ใหญ่เลยแต่ว่ามีการมีเซ็นเซอร์บ้างมันเป็นสิ่งที่ดีนะคะเพราะว่ากรอบของคนไทยมันก็ยังควรจะงดงาม
ค่ะ
ในเส้นทางแบบเราแต่ โลกมันล้ำไปมากแล้วอ่ะถ้าเราก็จะยังแบบ คือเราต้องพัฒนาตามอ่ะพี่ว่าพี่เชื่อในความสามารถของคนไทย
ค่ะ ข้อจำกัดที่พี่นกพูดถึงเนี่ยค่ะ มันมีขอบเขตได้ขนาดที่พี่นกบอกว่าอยากให้เปิดอ่ะเปิดได้ขนาดไหน
ในเรื่องอะไรบ้าง
ในเรื่องของเนื้อหาในการแตะต้องบางอย่างนะแบบอย่างบางวงการที่ เขาก็จะบอกว่าไม่ได้นะแต่
เรื่องนี้ไม่ได้
องค์กรนี้ไม่ได้นะเพราะว่าต้องนำเสนอภาพลักษณ์ที่ดีแต่เว้ยทุกองค์กรมันมีคนที่ทั้งขาวทั้งดำทั้งเทาอ่ะ
ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นว่าเราทำอะไรได้ เนื้อหามันไปได้ไม่สุดไม่สุดทาง
นี่ก็คือเรื่องหนึ่งที่พี่นกโพสต์ด้วยใช่ไหมครับที่บอกว่ารัฐไม่แบบเหมือนรัฐไม่ส่งเสริมอะไรเราเลย
ใช่พี่ว่าจริงๆแล้วอ่ะอย่างตลาดบ้านเราอ่ะ location ก็เป็นทั้งที่ที่คนต่างชาติมาถ่ายละครเยอะและเนื้องานของเราเนี่ยยังเป็นเนื้องานที่คนในระดับเอเชียด้วยกันหรือบางทีอ่ะไปทางภูมิภาค เขาเรียกว่าอะไรนะแถบอาร์เจนตินาลาตินเขาก็ชอบดูในรสนิยมใกล้ๆกับของเราซึ่ง ทำไมเราไม่เปิดตลาดทำไมเราไม่เปิดตลาดเนาะคือตอนเนี้ยสายวายสายยูริเขาทำได้ดีซึ่งเราก็เห็นแล้วว่าจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
ต่างชาติพร้อมที่จะรับเนาะ
อ่า
ตอนนี้เราอยากได้ความร่วมมือเราอยากได้ความร่วมมือร่วมใจกันส่งเสริม ผ่านทางสื่อนี้เพราะจริงๆอ่ะคนในองค์กร คนในภาคธุรกิจเนี้ยมันยังมีอีกหลายร้อยหลายพันชีวิตหลายแบบนับหมื่นมั้ง ถ้ามันจะวีคลงเนี่ย มันก็น่าเป็นห่วงเนาะ
งบประมาณสำคัญเลยค่ะพี่นกเรื่องเนี้ยทางออกมันจะต้องยังไงอะคะพี่นก
แหมอยากให้พูดแทนพี่จังเลย <laughs> คือบ้านเรานะคะก็ต้องยอมรับว่าในงบที่มันอาจจะแบบ สู้สากลไม่ได้แต่เรานะพี่เชื่อว่าทุกคนพยายามที่
ค่ะ
จะส่งงานที่ คิดมากขึ้นอาจจะแบบในงบเท่านี้แหละแต่เราก็จะสู้ด้วยวิธีคิดมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเราได้รับการส่งเสริมจากภาครัฐเพื่อนำเสนอสินค้าดีๆออกไปขายสากล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
งานสงกรานต์งานลอยกระทงงานอะไรที่มันแบบแต่ละ location
ให้มาสอดแทรกในละครเราใช่ไหม
ใช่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 
อยากให้ภาครัฐเข้ามาสนับสนุนทุนตรงนี้
จริงค่ะมันเป็นการ ส่งไปแบบเนียนๆ
อ่า
แล้วเนาะแบบหนังไทยอ่ะปีที่ผ่านมาอย่างของสัปเหร่ออย่างของธี่หยดเนี่ยก็ออกไปทำรายได้กับ
อ่า แถบเพื่อนบ้านเรา
นานาชาติได้
พี่นกมองคือตอนนี้ผู้จัดก็ท้อช่องก็อาจจะไม่มีกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เรายังไงดีคะพี่นกเรายังสู้ได้ใช่ไหมเรายังไปต่อได้ใช่ไหมพี่นกวงการละครยังไม่สิ้นหายตายจากใช่ไหมคะ
พี่ว่ามันอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านเปลี่ยนแปลงและคนที่ปรับตัวก็
ค่ะ
ก็น่าจะมีโอกาสแต่ว่าจริงๆอ่ะพี่ยังอยากให้กำลังใจทุกคนเพราะว่าพี่เชื่อในศักยภาพของทุกคนที่ทำงานอ่ะพี่เชื่อตรงนั้นแต่ว่าเหมือนกับว่าอย่างที่บอกว่า
ค่ะ
Big Boss
ใช่
ทุกคนต้องมาลองคุยกันดูดีไหมว่า ตรงไหนเราจับมือกันได้ตรงไหนที่เราแลกเปลี่ยนกันได้พี่ว่ามันต่างคนต่างไปมันก็จะ
อ่า
อ่อนแรงอ่ะ
คือพี่เรามองว่าไม่ต้องเป็นคู่แข่งกันแล้วแหละแต่ละช่องมาร่วมมือกันดีกว่า
ถูกเปลี่ยนคู่แข่งมาเป็นคู่ค้าเพื่อตะลุยไปสู่ตลาดสากลดีที่สุดค่ะ
อันนี้จะมีการคุยกันจริงจังไหมคะในหมู่แบบพี่นก
พี่ก็ตัวเล็กๆกันเนาะพี่ก็ไม่รู้จะไปบอกใครพี่ก็อาจจะแบบว่าได้แต่กระจายข่าวฝากน้องๆสื่อพี่ๆสื่อว่า
อ่ะ อ่า
เป็นไปได้ไหมเผื่อข่าวนี้จะออกไปถึงหู
ใหญ่
บ้าง
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ละครพี่นกในมือมีไหมคะที่จะต้องได้ทำเลย
ในมือกำลังจะ on air ช่อง3หนึ่งเรื่อง
ค่ะ
คือเพลงพยัคฆ์ซึ่งมันเป็นเพลงมันเป็นละครที่พี่แบบมันฝันอะแบบพี่ชอบฟังเพลงลูกทุ่งนะ
ค่ะ
พี่ก็เลยอยากได้ละครที่มีแบบภาคพื้นอีสานนิดนึงค่ะ
จะได้ดูเมื่อไหร่
อันนี้คือพี่นกถ่ายไปแล้ว
ถ่ายไปแล้วเสร็จแล้วแล้วก็
ซึ่งละครเรื่องนี้มีแผนที่จะออกตั้งแต่
จริงๆไหมจริงๆแล้วตาม plan เขาอะเขาจะ
แผน
plan ไว้ช่วงสิ้นปีอยู่แล้วเพราะว่ามันมีความเป็นเพลงมันมีความเป็นมวยมันมีความเป็นค่อนข้างที่จะแบบ ศิลปะหลายแขนงผสมกัน
ก็คือแบบว่าเหมือนก่อนหน้านี้ที่พอพี่นกเหมือนโพสต์ตัดพ้อคนก็นึกว่าพี่นกโดนละคร
ดอง
โดนดองเลย
โดนดอง
เปล่าตอนนั้น <laughs> ผีบ้าเข้าสิง <laughs> ตอนนั้นผีบ้าเข้าสิงนิดนึงแล้วก็มันก็คือแบบ นะวันนั้นมันก็เป็นประสบการณ์ชีวิตว่ายั้งหน่อยยั้งหน่อยเธอแก่แล้วยั้งหน่อยอะไรเงี้ยก็มี
แต่คือไม่ใช่เรื่องว่าละครโดนเลื่อนโดนอะไรเล่ย
ไม พี่จอนนี่โดนหนักสุดเลยตอนแรกคนนึกว่าเอ้าตัดพ้อจอดำ หัวแง่ๆเลย
เพราะว่าล่าสุดมันมีอักษรย่อค่ะพี่นกหลายๆเรื่องมันประติดประต่อใช่ว่าแบบดารารุ่นใหญ่อักษรย่อนอนหนูเลิกกับสามี
<laughs> จ้ะ อักษรย่อมาอีกแล้ว นั่นแหละคุณจอนนี่เป็นคนเอาข่าวเนี้ยไปบอกพี่บอกเธอมันมีรายการที่เขาพูดถึงกันประเด็นนี้ด้วยว่าเตียงหักนะนอนหนูด้วยระวังไว้เถอะเราจะเตรียมตอบคำถามได้เลยพี่ก็บอกว่า
อ่า ค่ะ
นอนนี้ก็คงจะไม่มีแรงเลิกกันแล้วมั้ง มันแบบว่าต่างคนต่างตะบันหมากแล้ว <laughs> เฮ้ยแต่พี่ว่าอะไรก็ไม่แน่เสมอไปมันก็อาจจะแบบไม่ได้อยู่กันตลอดไปหรืออะไรใดๆพี่ก็ไม่คอมมิตเนอะพี่ว่าการเปลี่ยนแปลงมันเป็นเรื่องธรรมดาของโลกใบนี้แต่ถ้าถามพี่นะวันเนี้ยพี่ยังอยู่ด้วยกันด้วยความปกติสุขเป็นเพื่อนคู่ทุกข์คู่ยากคู่เวรคู่กรรมกันอยู่ค่ะ
ก็คือยืนยันว่าขาเตียงยังปกติใช่ไหมพี่นก
ขาเตียงเหรอพี่นอนเตียงพี่ไม่มีขา ไม่ได้อยู่ได้อยู่ค่ะได้อยู่เรามีความเป็นเพื่อนกันสูง
เพราะว่า เพราะว่าในรายการ เพราะในรายการมีการใบ้เพิ่มของพิธีกรว่าแบบเพิ่งไปทำหน้ามาสามีต้องรักสิจะเลิกได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออ มัน พี่ชัดๆเลยใช่ไหม
คนก็ยิ่งโยงเลยค่ะ
ชี้เป้ามาที่
พี่ชัดๆเลยเนาะ
ชี้เป้าเลย
โอ้ก็ไม่รู้จะยังไงอะเราก็ตามแก้ข่าวก็คงไม่ไหววันนี้เจอน้องๆ ก็ฝากด้วยแล้วกันค่ะว่า ไม่มีแรงตีกันแล้วอ่ะ <laughs> ถ้าจะเลิกกันนะเดี๋ยวประกาศตุ้มเดียวแล้วไม่ปิดด้วย
อ๋อ อันนี้พี่จอนนี่เขาซีเรียสกับเรื่องพวกนี้ไหมคะพอมีข่าวอะไรแบบนี้ออกมา
เขาอ่ะจะเป็นคนที่เดือดร้อนสุดเพราะว่าเขาบอกว่าอีนี่ก่อเรื่องอีกแล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆแล้วก็ฝากบอกไปแล้วกันค่ะว่ายังปกติสุขดีรักกันดี
ค่ะ
คู่เวรคู่กรรม
ด้วยรู้กัน
ส่วนน้อง ลูกพี่นกอะครับเขาแบบว่าไอ้นี่กับข่าวไหมครับ
ข่าวพวกนี้ไหมคะกระทบ
คุณ
ไม่
เด็ก
พ่อคุณแม่อะไรอย่างงี้
เลย
กระทบน้อง
ลูกพี่เฉยๆมากเลยอะแล้วจริงๆแล้วเขาก็โตมากแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เขาก็อยู่กับข่าวอะไรมาบ้างเขาก็รู้ว่ามันมีการ
อ่า
บิดบ้างมันไม่ได้ว่าเป๊ะๆทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย ลูกพี่จะแบบชินแล้วอะ
พี่โน้ตตกใจไหมอยู่ดีๆข่าวแบบนี้มันมาเกิดกับครอบครัวเราได้ยังไง
มันขำไปแล้วอะเพราะว่าถ้าเป็นความจริงเราจะตกใจนะอุ๊ยเฮ้ยมันหลุดละว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่พอมันไม่ยิ่งไม่เป็นความจริงอะมันก็แบบเออเดี๋ยวมันก็หายไปเองแหละอะไรอย่างเงี้ยมันจะอารมณ์นั้น
หรือว่าต้องกลับไปเติมหวานกันดีคะกับพี่จอนนี่สะกิดกันหน่อยไหม
โอ้โหเติมเหรอ เติมเหรอ
แต่ก็ต้องมีรูปหวานๆให้ลงมาให้แฟนๆได้ชื่นใจบ้างอะไรแบบ
อ่า อะไรแบบนี้สยบข่าวไปเลย
ก็ จริงๆเราก็ทำตอนนี้เราทำรายการด้วยกันเป็นออนไลน์นะคะอยู่รายการหนึ่งก็มีความรู้สึกว่าก็ดีอ่ะได้มาทำอะไรร่วมกันเป็นกิจกรรมเป็นงานร่วมกันบ้างมันก็มีความรู้สึกว่า จากที่เราก็ต่างคนต่างทำงานหรือว่าก็ไม่ค่อยได้คุยรายละเอียดลึกๆก็กลับมาคุยกันมากขึ้นซึ่งจริงๆอ่ะบ้านพี่อ่ะพออยู่บ้านมันก็
ค่ะ
ไม่ค่อยได้คุยจุกจิกจุกจิกเท่าไหร่อ่ะแต่ตอนนี้เหมือนกับว่ากลับมา
อ่า
มีการคุยกันได้มากขึ้นในหลายๆเรื่อง
จากการทำรายการด้วยกัน
จากการทำรายการด้วยกัน
รายการอะไร ดูได้ที่ไหนคะพี่นก
รายการเมาส์เขย่าเตียงค่ะทาง
อ้า วแค่ชื่อก็
เห็นไหม อิน tie-in นะ tie-in
ดูได้ช่อง
tie-in ค่ะ
YouTube ไหมคะ
มีช่อง YouTube
คุณผู้ชมช่อง YouTube ค่ะก็จะแบบแชร์ประสบการณ์ทั้งดีทั้งเลวของตัวเองนั่นแหละพูด real ๆพูดตรงๆเลยเพื่อไม่ได้เป็นการสอนนะคะแต่เราแชร์ว่าชีวิตฉันน่ะผ่านมาอย่างนี้แล้วเผื่อใครจะแบบเอ๊ะมุมไหนใกล้กับชีวิตตัวเองแล้วก็ชีวิตของคนที่เรารู้จักใกล้ๆเราก็ชวนมาคุยกันอย่างล่าสุดก็เป็นพี่หนูแหม่ม
ค่ะ อ่า ค่ะ อ่า
น้องบอยเจี๊ยบอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
ค่ะ
หลายมุมของชีวิตแต่ละคนอ่ะมันน่าเอามาแบบ ใช่อย่างน้อยๆไม่มีอะไรก็บันเทิง
เน้นเนื้อหาสาระไปทำเรื่องของความรักหรือว่าชีวิตคู่อย่างเดียวเลย
เรื่องชีวิตคู่ ใช่เพราะว่าพี่มีความรู้สึกว่าพี่นะถนัดทำละครก็ถนัดทำละครผัวเมีย
ค่ะ
โดนค่อนขอดว่าทำแต่ละครผัวเมียแต่พี่ชอบเพราะพี่มีความรู้สึกว่ามันก็เป็น
ค่ะ
ความสัมพันธ์แรกของมนุษย์ทุกคนคือเรื่องครอบครัว
ค่ะ
ค่ะ
พี่นกรายการโฆษณาเข้าได้ไหมคะหรือว่าเราทำเอง
อุ้ยมาเลยค่ะ มาขอให้มา มาเถอะค่ะ
เผื่อสปอนเซอร์แบบเอ๊ะเข้าได้ไหมอะไรแบบ
ไว้แล้วค่ะ กราบ10 ทิศเลยค่ะคือตอนนี้แบบรออยู่ค่ะรอผู้สนับสนุนเพราะว่ามันค่อนข้างพี่ว่านอกจากเรื่องความบันเทิงความสนุกแล้วความแบบว่า
อ่าติดต่อได้เลย
เมาเรื่องชาวบ้านเมาเรื่องตัวเองแล้วเนี่ยมันก็ยังได้ความที่มันเป็นสาระของชีวิตอ่ะ
ค่ะเข้าได้เลย
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ใช่ใช่
ดีใจจังเลย หลงรักเลยเหรอ ดีใจจังเลยคือ มันเป็นทางชอบทางถนัดของเขาอะนะคะว่าเขาชอบการเล่าเรื่องแล้วเขาชอบทำการทำอาหารดูตัวเขาสิคะ ใหญ่ <laughs> ซึ่ง มันเป็นมาจากที่ว่าแม่ทำอาหารไม่เป็นและลูกมันต้องดูแลตัวเองแบบบุฟเฟ่ต์ ลูกก็เลยกลายเป็นว่าทุกวันนี้แม่มีบุญนะลูกทำให้กิน ก็ฝากขอบคุณทุกคนนะคะที่เอ็นดูพี่เจมส์
อ่า ปลื้มไหมพี่นกปลื้มไหมคนชม
ดูดีใจดีใจปลื้มดีใจยิ่งกว่าตัวเองอีกเนาะเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเราห่วงว่าเขาจะเป็นเด็กรุ่นใหม่แล้วจะพูดจาไม่เข้าหูคนไม่น่าอะไรเงี้ยปรากฏว่าถึงเวลาเขาสื่อสาร เขาก็แต่ต้องบอกว่าmindset เขาน่ารักเขา หนวดเขาลุงลังเหมือนโจรก็จริงแต่เขาตะมุตะมิ
แต่จิตใจละมุนใช่ไหม
ละมุนละมุนเขาเป็นสายตะมุตะมิ ก็ส่งพ่อเขาละค่ะหนวดเขาเยอะๆ
ไอ้ต้องขออนุญาตย้อนกลับถึงพี่จอนหน่อยหนึ่งเพราะว่าอย่างละครเอ้ยไม่ใช่งานละครไปถึงงานที่เขาทำอยู่กับช่องอะไรอย่างเงี้ยพอช่องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างงี้
ค่ะ
พี่จอนนี่เขากระทบอะไรบ้าง
โอ้ยพี่จอนนี่เฟดทางรายการไปก่อน
ก่อนหน้าที่เขาจะ
ทางสายละครอีกใช่เพราะว่ามันมีช่วงที่ ขายโฆษณาค่อนข้างที่จะลำบากแกก็เลยแบบมีความรู้สึกว่ามันมีช่วงที่แกเหนื่อยแล้วแกเหมือนหันไปทำธุรกิจด้านอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปเรียนด้วยตอนนี้แกก็มีเรียนอยู่
ก็คือเรื่องราวก่อนที่จะบวชจะอะไรนั่น
ใช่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 แกก็เหมือนแบบอยากถอยกลับไปเรียนตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
มีความซีเรียสหรืออะไรยังไงไหมครับยังมีความซีเรียสอยู่ไหมนะตอน
ทุกคนคงซีเรียสแหละเนาะในวงการพวกเราเนาะก็ฝากให้กำลังใจกันเนาะเพราะว่า เนาะเราก็เห็นกันอยู่ตรงนี้แหละเนาะแล้วถ้าเกิดว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้ว มันไปในทางบวกอ่ะก็ เราก็จะยังคงนำเสนองานกันได้อีกแล้วเราก็จะปรับให้มันดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ